สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารบ้านครัว Janpen พาเพื่อนๆทำผัดผักรวมนะคะ วันนี้มีแอสพารากัสค่ะเพื่อนๆหน่อไม้ฝรั่งค่ะ แล้วก็มีถั่วค่ะ ผัดถั่วลันเตาด้วย ก็ผสมแล้วก็มีพริกสีเหลืองนิดนึงค่ะ ก็เคลียร์ทุกอย่างค่ะเพื่อนๆวันนี้เป็นเมนูผัดก็ผัดใส่กุ้งค่ะ ก็อันนี้หัวเขาใหญ่มากค่ะ ก็ไม่ต้องเอแกะอะไรมากมายเนาะแอสพารากัสก็หั่นค่ะ แล้วก็ถั่วก็อันนี้จะแกะเอาเอาข้างๆออกก่อนค่ะ แล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นค่ะเพื่อนๆเอาไปเอาไปเอาไป ต้มก่อน เอาไปต้มค่ะ เอาไปเอาไปลวกก่อน แล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นค่ะ เพื่อจะให้สีสันของถั่วแล้วก็แอสพารากัสของเรา สดเนาะค่ะ ส่วนกุ้งก็แกะ แล้วก็เอา ขี้ออกเอาไส้ออกเนาะค่ะ ก็ง่ายๆค่ะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะเอาไปเอาไปลวกก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยเอามาแช่น้ำเย็นให้เย็นจัดจะได้สีเขาจะสด สวยค่ะ เวลาเราเอามาผัดก็แค่ปรุงเครื่องให้เรียบร้อย แล้วก็เอาผัดไปเอาผักไปคนก่อน แล้วก็ยกลงแค่นั้นเองค่ะ ก็อันนี้ก็เตรียมเครื่องผัดก็มีกุ้งค่ะ กระเทียมพริกค่ะ ก็ น้ำไฟเดือดๆน้ำมันร้อนๆก็ใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆวันนี้ สุดยอดเลยค่ะ หัวฟูในครัวค่ะ แล้วก็กลิ่นสุดยอดเลยการผัด เพราะว่าครัวนี่เป็นครัวปิดครัวครัวในบ้านนี้เป็นครัวปิดก็กลิ่นจะตลบอบอวนค่ะ ถ้าเปิดฮูดก็ คุยเวลาไลฟ์สดก็จะไม่ได้ยินเสียงมันก็จะเสียงดังเนาะ ก็เลยบางทีก็สูดเอากลิ่นเอาควันจากการผัดเข้าไปเยอะพอสมควรค่ะเพื่อนๆเป็นครัวปิดจ้ะก็ผัดเครื่องค่ะก็มีพริกมีกระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็เราใส่ กุ้งเนาะค่ะ เราใส่กุ้งค่ะ ก็อันนี้ยังไม่ใส่เยอะ เพราะว่าเราเราจะทำทีละรอบค่ะ ก็อันนี้ก็ใส่แอสพารากัสได้ค่ะ นี่ก็เติมเครื่องก็เติมเครื่องผัดก็ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย ผงซุปผักค่ะ แล้วก็น้ำตาลนิดนึงค่ะ ก็ เค็มมากเค็มน้อยแล้วแต่ชอบเนาะ อันนี้ก็จะทำรสเป็นเป็นรสกลางๆ เพราะว่าไม่อยากให้เขารสจัดมากค่ะ เป็นแนวผัดค่ะ ก็สีสันน่าทานค่ะแค่เอาลงไปดาดกระทะเพราะว่า ผักเราสุกแล้วเนาะ เราแค่เอาไปคนเพราะว่าเราเราเราลวกมาแล้วจ้ะ ก็น่าทานค่ะเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งวันที่เราทานสุขภาพเนาะ แต่จะบอกว่า หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยกลิ่นแรงมากนะคะเพื่อนๆ เวลาเราเข้าห้องน้ำเหมือนกลิ่นสตอ ก็จะเป็นพวกเป็นอาหารที่มีกลิ่นค่ะ ก็แล้วแต่ใครชอบเนาะ อันนี้ก็นานๆจะเอามาทำทีค่ะ มันก็แล้วแต่คนชอบอย่างว่าแหละจ้ะ ก็ ทานด้วยกันกับเพื่อนๆ หน้าตาออกมาประมาณนี้ค่ะ อาหารมาบ้านครัว Janpen ทำผัดผักรวมค่ะวันนี้ดีต่อใจค่ะ ได้ทาน กุ้งค่ะ แล้วก็มีผักค่ะ ก็ทานด้วยกันค่ะ วันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้เพจอีกครั้งหนึ่งนะคะ